สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube นะครับช่องสำรองให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมายอมรับว่าดีใจมากครับที่ได้รับกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนจากแฟนบอลแบบล้นหลามเลยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนเหยียดผิวเพราะว่ายิงจุดโทษพลาดใน ศึกฟุตบอลทีมชาตินะครับหรือว่าศึกยูโร ในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาขอบคุณออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกระแสแฟนบอลที่มีการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะ ก็ นี่คือเรื่องราวเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็มีอาการบาดเจ็บนะครับแฟนบอลก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับให้กลับมาให้ได้โดยเร็วนะครับซึ่งรอบนี้ก็ออกมาขอบคุณเรื่องของแฟนบอลกันบ้างนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแนวรับนะครับ ก็เราทราบกันดีนะครับว่าแนวรับของเราเนี่ยนะครับตัวหลักเนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่กำลังฟิตซ้อม เร่งเรื่องของสภาพร่างกายกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็หนึ่งรายที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บก็คือราฟาเอล วารานที่จะต้องเช็คสภาพร่างกายอีกครั้งหนึ่งหลังจากกลับมาที่สโมสรนะครับต้องมารอดูกัน2รายหลักนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมล่ะนะครับจะมีการคาดการณ์หรือว่ามีการจัดทัพอย่างไรเกี่ยวกับแนวรับนะครับ แน่นอนครับว่าออปชันแรกเนี่ยนะฮะก็คือเราต้องใช้ตัวเลือกบนมานั่งสำรองตัวเลือกที่3ตัวเลือกที่4กันไปก็คือเอริกบายี่แล้วก็ลินเดเลิฟนี่แหละที่เป็นตัวหลักมาก่อนใช้คู่กันไปนี่คือออปชันแรกเลยนะครับที่ น่าจะออกมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดตัวหลักไม่พร้อม แล้วก็อาจจะมีการใส่ฟิลโจนเนี่ยเข้าไปบนมานั่งสำรองเป็นตัวเลือก ในระหว่างเกมก็ได้นะครับนี่คือเรื่องแรกหรือว่าออปชันแรกนะครับที่เราน่าจะมีการปรับใช้กัน ส่วนออปชันที่2เนี่ยนะครับก็อาจจะมีการผลักดันพวกแนวรับดาวรุ่งขึ้นมาเป็นส่วนสำคัญไหมนะครับในระหว่างที่ตัวหลัก2รายได้รับบาดเจ็บก็ผลักดัน แนวรับดาวรุ่งในชุดไม่เกิน23ปีหรือว่าชุดเยาวชนที่เห็นแววก็ผลักดันขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้งานในระหว่างเกมก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมองว่านักเตะรายดังกล่าวเนี่ยพร้อมใช้งานจริงนะครับจริงๆแมนยูเนี่ยมีการผลักดัน ดาวรุ่งแนวรับขึ้นมาหลายคนเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีการใช้แบบจริงจังก็ได้ก่อนหน้านั้นเราก็เคยได้เห็นว่ามีการผลักดันขึ้นมาร่วมฝึกซ้อมบ่อยๆครั้งเหมือนกันนะครับ หรือออปชันที่3ครับก็คือการใช้ แนวรับ3คนนะครับการใช้แนวรับ3คนเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่า มีการ ผลักดันลุคชอเนี่ยไปเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายซึ่งเรื่องเนี้ยเราเคยได้เห็นมาแล้วนะครับ นะลุคชอยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้แล้วก็ตรงกลางอาจจะเป็นลินเดเลิฟหรืออิลิกบายี่แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเซนเตอร์ฝั่งขวาก็อาจจะเป็นลินเลิฟหรืออิลิกบายี่ก็ได้เอาเป็นว่า3คนเนี่ยหลัง3เนี่ยก็ประกอบไปด้วยลุคชอนะครับ ลินเดเลิฟอิลิกบายี่ที่พร้อมใช้งานนะครับอาจจะมีการปรับทัพเป็นหลัง3ไหมแล้วก็วิงแบ็กก็ใช้เตอริสไปด้านขวาก็เป็นวันวิซาก้าไปประมาณนั้นนะครับ นี่คือออปชันที่3นะ ส่วนออปชันที่4ครับก็คือ มีการผลักดันมิดฟิลด์เชิงรับนะครับเอามิดฟิลด์เชิงรับ1รายอย่างเช่นสกอตต์แม็กโทมินีนี่แหละที่เคยเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในระดับทีมชาติมาแล้วทีมชาติสกอตแลนด์เนี่ยก็เคยโดนปรับใช้ไปยืนเซนเตอร์หลัง3เป็นเซนเตอร์ทางกราบขวานะครับแล้วก็เล่นได้พอสมควรเลยนะครับในระดับทีมชาติแต่ทีเนี้ยในระดับสโมสรเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะมีการปรับใช้ไหมแต่เจ้าตัวสามารถเล่นได้หรืออาจจะมีการปรับใช้เนมันยามาติดลงไปเป็นเซนเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับในระบบหลัง3หรือว่าหลัง2นะครับในยามจำเป็นนะครับนี่คือ4ออปชันนะครับที่คาดว่าแมนยูจะมีการปรับใช้หรือว่าวิธีการเรื่องของการปรับใช้แนวรับนะฮะ มันก็มีหลายๆรูปแบบใช้เซนเตอร์ตัวธรรมชาติถ้าเกิดเซนเตอร์ตัวธรรมชาติเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้ก็ปรับใช้พวกบรรดาดาวรุ่ง ถ้าดาวรุ่งดูแล้วไม่ work ก็นี่แหละครับก็คือพวกมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติที่ปรับมาใช้เป็นเซนเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับในกรณีที่ตัวหลักทั้ง2รายเนี่ยไม่พร้อมใช้งานนะครับนะ ส่วนเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับตามรายงานออกมานะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้มีการลงทุนนะครับลงทุนราวๆ 50,000 ปอนด์เนี่ยในการซื้อเครื่องบำบัดความเย็นที่ส่งตรงมาจากประเทศอิตาลีนะครับมาที่ประเทศอังกฤษที่สโมสรแมนเชสเตอร์หรือว่าบ้านเขานี่แหละสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถปรับอุณหภูมิได้ต่ำถึง -200 องศาเซลเซียสนะฮะเพื่อช่วยในการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วมากขึ้นนะครับโดยทางคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะลงไปอยู่ในเครื่องนี้นะครับเครื่องที่มันมีขนาดเท่ากับร่างกายของคริสเตียโนโรนัลโดครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีไนโตรเจนเหลวจะถูก สูบขึ้นไปในอากาศรอบๆนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีกระบอกสูบเพื่อทำให้ร่างกายเย็นลงนะครับและนอกจากนี้ครับข้อมูลเพิ่มเติมที่ให้มาเนี่ยเขาบอกว่ามีการแช่ได้นานสูงสุดเพียงแค่5นาทีเท่านั้นนะครับถ้าเกิดนานเกินไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพได้ แล้วก็เรื่องของเครื่องนี้นะครับมีประโยชน์อย่างมากครับเพราะช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะครับแล้วก็สร้างระบบภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยลดเรื่องของความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ทำให้อาการบาดเจ็บหายเร็วยิ่งขึ้นอย่างที่ว่ากันมานะครับ นี่คือรายงานกันออกมานะครับที่เป็นข่าวเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ส่วนเรื่องอื่นกันบ้างครับก็เป็นเรื่องของริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะครับก็ได้มีการให้คำแนะนำนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่มีการเทคโอเวอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับว่า ให้ไปซื้อนักเตะสัญชาติอังกฤษ3รายครับประกอบไปด้วยราฮิมสเตอร์ริง ดีแคนไบรท์ เจสซี่ลินการ์ดนะครับ ใน2รายหลังเนี่ยมันน่าสนใจมากแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าราฮิมสเตอร์ริงเนี่ยเราทราบกันดีว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องในช่วงหลังๆมานี้นะครับก็อาจจะเข้าไปทาบทามก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในรายของเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยเช่นเดียวกันครับคล้ายๆกับราฮิมสเตอร์ริงที่หาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอ ก็2รายหลังเนี่ย รีบไปเซ็นมาเลยนะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ส่วนดีแคนไรท์เนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าดีแคนไรท์ก็ราคาสูงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของข่าว gossip อย่างชูอาเมนี่นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของโมนาโกที่หลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจนะครับซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับทางเรอัล มาดริดเนี่ยเตรียมปาดหน้าแมนยู Liverpool แล้วก็ chelsea ในการคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้นะครับซึ่งมิดฟิลด์วัย 21 ปีรายนี้นะครับเป็นตัวหลักของโมนาโกภายใต้การคุมทีมของนิโก้โควัสนะฮะโดยฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 15 นัดครับรวมกันทุกรายการแล้วก็ยิงไป 2 ประตูนะครับแล้วก็มี โปรแกรมนัดล่าสุดกับทางทีมชาติที่ลงเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งที่อายุน้อยแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมมากมายนะครับส่วนค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยนะครับประเมินกันออกมาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรครับที่โมนาโกน่าจะมีการปล่อยตัวในราคานี้นะครับ ส่วนเรื่องของฟองเคซี่นะครับก็ เป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของเอซีมิลานนะครับสัญญาฉบับใหม่ก็ยังเหมือนเดิมครับยังไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ทำให้มิดฟิลด์วัย 24 ปีรายเนี่ย มีโอกาสย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นค่อนข้างสูงมากหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับซึ่ง เรื่องของการคว้าตัวเนี่ยมันก็มีแมนยูเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับมีแมนยู Liverpool ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เป็นต้นนะครับรวมทั้งอินเตอร์มิลานก็มีข่าวเช่นเดียวกันแต่ว่ากันว่าบาร์เซโลนาครับที่อาจจะมาเป็นม้ามืดนะครับในการปาดหน้าหลายๆทีมในยุโรปเหล่านี้คว้าตัวฟองเคซินเย่ไปนะครับหรือว่าฟองเคซี่ไปนะครับก็รอดูนะครับตอนนี้หลายๆทีมก็มีภาษีพอๆกันหมดนะครับนะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าทีมไหนเนี่ยมีการกล้าที่จะยื่นเรื่องของค่าเหนื่อยเม็ดเงินถูกใจฟองเคซี่มากที่สุดก็น่าจะได้ไปนะครับ ส่วนเรื่องของอุสมานเดมเบเล่ครับมีอะไรน่าสนใจครับเกี่ยวกับแนวรุกรายนี้ครับก็รายงานออกมาแบบต่อเนื่องนะครับรายงานล่าสุดจากสปอร์ตนะครับสื่อดังของสเปนบอกว่า โอเคแหละตอนนี้มันมีหลายๆทีมครับให้ความสนใจเดมเบเล่หลักๆเนี่ยก็เป็น chelsea เหมือนเดิมนะครับ Liverpool ยูเวนตุสที่ให้ความสนใจอย่างหนักนะครับมีข่าวเชื่อมโยงมาโดยตลอดแต่ว่ามันมีหนึ่งทีมที่มีโอกาสหรือว่าเป็นตัวเต็งในการคว้านักเตะรายนี้มากที่สุดเนี่ยก็คือทาง Manchester United นะครับที่ถือว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าไปครอบครองได้นะครับซึ่งสถานการณ์ของเดมเบเล่ก็ยังเหมือนเดิมครับเรื่องของเกี่ยวกับสัญญาเรื่องของอนาคตเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนกับบาร์เซโลนานะครับก็เลย มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมโดยตลอดเวลาทั้งซีซั่นนะครับ ส่วนเรื่องของปอป็อกบานะครับตอนนี้รายงานกันออกมานะครับก็เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยสนใจที่จะดึงตัวปอป็อกบาเนี่ยไปเสริมกองกลางนะครับหลังจากจบซีซั่นหรืออาจจะมีการพูดคุยกันตั้งแต่ช่วงมกราคมนะครับแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ยูเว่กำลังติดปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะครับเพราะว่ายูเว่เนี่ยติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละการหมุนเวียนภายในสโมสรนะครับทั้งต้องเคลียร์เรื่องของนักเตะส่วนเกินออกจากทีมก่อนถึงจะมีเงินไปประเคนค่าเหนื่อยให้กับป็อกบา หรือต้องมีการจัดสรรค่าแรงค่าเหนื่อยภายในสโมสรในแต่ละปีให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นกว่านี้ก่อนถึงจะไปเซ็นป็อกบาได้นะครับเพราะว่าป็อกบาเองเนี่ยก็มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยที่สูงมากๆนะครับส่วนแมนยูเราเนี่ยนะครับก็ประเคนให้เต็มที่นะครับเท่าที่ป็อกบาต้องการแต่ว่านักเตะจะเลือกอยู่กับแมนยูต่อไปไหมก็ต้องติดตามกันดูนะครับส่วนยูเว่ก็ พยายามอย่างถึงที่สุดนะครับในการเกลี้ยกล่อมป็อกบาย้ายกลับมายูเว่ให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของมาเซโล โบรโซวิชนะฮะรายงานล่าสุดครับก็ตัดไปอีกหนึ่งทีมครับก็คือท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับล่าสุดเนี่ยฟาบริซิโอ ปราติชีครับผอ.ทางด้านกีฬาของท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยออกมายืนยันนะครับว่ามาเซโล โบรโซวิชเนี่ยไม่ได้เป็นที่สนใจของท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับนะซึ่งสเปอร์เนี่ยมีข่าวทั้งมิลาสกิเนียนะครับแล้วก็ทางมาเซโล โบรโซวิชที่เรื่องของสัญญาใกล้เชื่อหมดนะครับแต่ว่าสเปอร์ก็ปัดไปนะครับดอฟของสเปอร์ก็ปัดไปอย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นแค่ข่าวลือนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แมนยูก็น่าจะเป็นตัวเต็งนะครับที่น่าจะคว้าตัวโบรโซวิชไปเสริมมิดฟิลด์ได้ถ้าเกิดพวกเขาต้องการนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ